โอ้ยโอ้ยมันสับกูอะมันสับกู
นั่งรถอยู่กับเราเนี่ย มันนั่งอยู่ข้างหลังเรา
อันนี้ใครอะ ใคร
มึงใครเนี่ย
ยิงหัวมันได้ไหม
กูตีกูเหรอ
กูเอาไว้เพื่อนมึงตายก่อนเลยเอาดิ
อ้าวไอ้ตัดเขาเรียกก็เพื่อนเลย
ออก เwelcome เลย มึงพาใครมาด้วยเนี่ยประเด็นอะ งงกันสิงงกันสิดูด้วยมีกันกี่คนอะงงกันดิ
กูมากันสามคน แต่ว่า
ไอ้น้อง
กูมากันสามคน
งงกันเลย
ไอ้เหี้ยรถระเบิดมาแล้ว
เออกูโดนรอบกัดเขาแล้ว เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว